สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องโฟกัสเก้าเก้าเก้าครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้หน่อยนะครับผม สำหรับช่องทางทาง YouTube นะครับ หวยลาวประจำวันที่สามมกรานี้นะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับเข้าสู่ ปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม ลาววันนี้ผมให้วิ่งอยู่ที่ เก้าแล้วก็สามนะครับ ให้วิ่งอยู่ที่เก้าแล้วก็สามนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ครับผม ให้มีเก้ากับสามนะครับ สามตัวผมก็ให้สามชุดเหมือนเดิมครับ เจ็ดสองเก้านะครับ แล้วก็สี่สามสามครับผม แล้วก็เก้าสามเก้าครับ สองตัวก็หกชุดเหมือนเดิมครับผมให้สองเก้าสามเก้าครับ แล้วก็เก้าเก้านะครับผม แล้วก็มีสามสามนะสามสี่สามหกนะครับ ถ้าใครชอบเลขวิ่งก็ เอา วิ่งเก้ากับสามเนี่ยครับ นำไปจับ คู่กับตัวที่คุณชอบได้เลยครับผม ย้ำนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ครับผมให้ติดสามกับเก้าไว้ครับติดเก้ากับสามนั่นแหละครับ ลาวประจำงวดวันที่สามมกรานี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณครับ ที่ เข้ามา